โอ้โห นี่ฮะไข่ล้นๆเลยแล้วนี่เป็นมันของมันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เทลงไปเลยครับแบบนี้ ว้าวนี่มันศิลปะในการกินชัดๆเฮียก็ไม่เคยกินนะนี่ครั้งแรกเลยเนี่ย โอ้โห
พี่บีเอาไข่เอาปูด้วยนะคะ
อ้าปากฮะ
ทำไมมันขมอ่ะ มันทำมาจากไหนอ่ะ
มา
อ๋อตะคารอะไรอ่ะ
เมนูนี้ขึ้นภัตตาคาร
ตะคารอะไรอะคะ
ถ้าใครได้กินรสชาตินี้นะเฮียบอกเลยว่าคุณจะไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนนะเฮ้ยแม่ผัดอร่อยจริงๆอ่ะ
ว่า แต่แม่เขาผัดยังไงนะครับเฮีย
ผัดงงไงเขาผัดอย่างเงี้ย
อร่อย
ผัดไปอย่างเงี้ย ตื่นเช้ามาเจ็ดโมงทุกคนสิ่งที่เฮียเห็นถึงก็ต้องมาหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายให้ทุกคนได้ดูฮะแต่ไปดูว่าเฮียเห็นอะไรทุกคนดูนี่ครับ <laughs> ทุกคน เจ็ดโมงเช้าเขาเอาของที่อยู่ในชั้นของเล่นของเขาเอามาเรียงแบบนี้เดี๋ยวมาถามดูนะว่าทำอะไรบีบีทำอะไรอ่ะ
อะไร
บีทำอะไร
หนูไม่เรียงอันนี้ดูตุ๊กตา
เรียงทำไมดูดิทุกคนเขาเอาของเล่นของเขามาเรียงหมดเลยอ่ะเปิดร้านขายของเหรอเนี่ย
ได้
จริงปะเนี่ย
ยิง
ขายของยี่สิบบาทเหรอ
ใช่
สมมุติว่าป๊าป๊าเป็นลูกค้าแล้วป๊าจะซื้อป๊าต้องทำยังไงอ่ะ
ไปอยู่ข้างนอกแล้วไปบีขายตรงนี้
อ๋อลูกค้าอยู่ข้างนอกใช่ไหม
อือฮึ
ดูดูเขาเรียงทุกคนเป็นระเบียบเรียบร้อยนิสัยเหมือนแม่บุ๊กเป๊ะมา
ลูกค้าวันนี้จะเอาวันไหนคะ
ขายเท่าไหร่คะ
ห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาทได้กี่อันคะ สองอันใช่ไหมอ่าวันนี้วันนี้วันนี้จะเอากระเป๋าค่ะ
กระเป๋า
ขอกระเป๋าอันหนึ่งนะ
กระเป๋ามันแพงค่ะ
เท่าไหร่คะกระเป๋า
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทไม่เป็นไรเดี๋ยวจ่ายให้
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่ขอกระเป๋าขอกระเป๋าอะไรอ่ะแม่ค้าขายของไม่ให้ก็ <laughs> ขายของก็ต้องให้ของสิ
ไม่อันนี้มันแพง
โอ้ <laughs> อันนี้มันแพง
ลูกค้าจะเอาวันไหนคะ
<laughs> อันนี้เป็นกระเป๋าที่บิวซื้อให้นะ <laughs> ก็ลูกค้าจะเอาอันนี้อ่ะ
ลูกค้าเอาวันไหนคะ โอเคเดี๋ยวลูกค้าหยิบเอง
<laughs> ไม่ให้ขาย
ใช่ไหมคะ
อะไรเนี่ย
ก็เอาไปกาก้าค่ะ
ไหนขอตะกร้าหน่อยค่ะแม่ค้าอยู่ไหนคะ
ตะกร้าอยู่ตรงนู้นค่ะ
โอ้ต้องเดินไปหยิบตะกร้าเองด้วยโอ้โหร้านนี้สุดยอดมากจริงๆทุกคนร้านนี้นี่ตะกร้าอยู่นี่นี่ฮะเขาตะกร้ามาวางไว้ตรงนี้ อ๋อต้องเอาตะกร้ามาใส่ใช่ไหม
ใช่
โอเคงั้นก็
พอหยิบตะกร้าปุ๊บลูกค้าจะเอาอะไรก็หยิบเลยนะคะ
อ๋อได้ค่ะโอ้ฝึกเป็นแม่ค้าเอานี่นะคะอันหนึ่ง
โอเค
โอเคแล้ว
ใส่ตะกร้าเลย
แล้วก็เอากระเป๋านะ
ได้ค่ะ
โอเคใส่ตะกร้าเลยอ่าคิดเงินเลยค่ะเท่าไหร่คะ
ห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาทอะโอเคอ่ะ
เดี๋ยวลดให้นะคะ
เดี๋ยวลดให้ด้วยเหรอโอ้โหแม่ค้าใจดีมากเลยอะ โอ้โหมีคิดตังค์ด้วยดูดิไปเอามาจากไหนเนี่ย
นี่ค่ะได้แล้วค่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะมา ขอบคุณค่ะเดี๋ยวแวะมาอุดหนุนใหม่นะ
ได้ค่ะ
แม่ค้าปิดร้านกี่โมงคะ
ห้าโมง
ห้าโมงนะทุกคนเดี๋ยวดูเขาเอาเอาตะกร้าไว้ไหน นู่นเอาตะกร้าไปไว้ตรงนู้นที่เดิมด้วย <laughs> ให้ลูกค้าเป็นคนหยิบเลือก แม่บุ๊กตอนนี้ไปซื้อของที่ตลาดอยู่ใช่ไหม แล้วหมาบอกบีบีว่าอะไรตอนไปตลาด
มาม่าบอกว่าถ้าเปิดประตูแต่งหน้าให้นะคะ
ห้ามเปิดประตูให้คนแปลกหน้าใช่ไหมแล้วหมาก็ขับรถไปเลยเหรอ
ใช่
แล้วให้บีบีอยู่กับป้าสองคนอะนะ
ใช่
อืมโอเคทุกคนวัตถุดิบที่แม่บุ๊กไปซื้อที่ตลาดในวันนี้เราจะทำเมนูอะไรกันเรายังไม่รู้นะครับ
เมนูวันนี้มาม่ากับป๊าป๊าจะทำอะไร ไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ
สวัสดีทุกคนนะครับพวกเราครอบครัวตัว
ดีค่ะ
อ่าแม่บุ๊กหายไปแต่เช้าเลยทุกคนไปจับปูทะเลปูไข่มานะฮะเมื่อกี้เห็นวัตถุดิบแล้วใช่ไหมทุกคนคือเราตื่นเต้นมากเลยกับเมนูนี้
แม่บุ๊กอะมาบอกเฮียว่าเฮ้ยวิธีทำมันจะเป็นแบบนี้แบบนี้เฮียก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันน่าสนใจมากเลยเพราะเราทำปูไข่มาเยอะมากเลยแต่เราไม่เคยทำแบบนี้
อืม
เมนูที่เราจะทำในวันนี้นั่นก็คือปูไข่นึ่งไข่แดงเยิ้มแล้วกินกับซีฟู้ดพริกเผาครับทุกคนหูยมาถึงอย่างแรกปุ๊บเราจะไปทำอะไรก่อนคะ
เราจะไปทำปูค่ะทำความสะอาดปู
ทำความสะอาดปูอ่าเพราะว่าถ้าเราไม่ทำความสะอาด
แต่ว่าวันเนี้ยเฮียจะทำความสะอาดให้ค่ะ
กินไหมล่ะถ้ามากินปะทำให้ปะทำได้หมดอะทุกอย่างเอาจริงๆไปดูเลยดีกว่าทุกคนปะทุกคนดูนี่ฮะแม่บุ๊กคัดมางามๆเลยครับหายไปแต่เช้าลงไปจับในทะเลมานะฮะ
ไม่ตัวเล็กแต่ว่าไข่แน่นค่ะ
อ่ะเดี๋ยวมาดูคุณภาพไข่ครับมาถึงทำความสะอาดปูก่อนเลยนะฮะก็ขัดไปนะครับ ปุ๊บเดี๋ยวมาดูไข่ข้างในกันทุกคนแม่บุ๊กคัดมาไม่ผิดหวังครับแล้วก็โอ้โหยัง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  โอ้โห นี่ฮะไข่ล้นๆเลยแล้วนี่เป็นมันของมันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็แต่งมันเนาะ
อือฮึ
ตรงนี้เอาออกไปเลยครับ ระวังเข้านิ้วนะคะ นี่สวยงามต้องเอาออกให้หมดเลยนะทุกคน
ใช่
โอ้ไข่ล้นมากเลยมะ
ใช่ค่ะ
ตาดีมากเลยไปเลือกมาได้ สุดยอดเพิ่มเงินเดือนครับเพิ่มเงินเดือนครับ
เพิ่มให้ตัวเองใช่ไหมคะ
<laughs> นี่ฮะโอ้โหทั้งไข่ทั้งมันเยอะมากอะดูดูทุกคนดูดิเฮียไปนอนกับบีบีหลับมาตื่นแล้วทุกคนฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แม่บุ๊กด้วยนะฮะนี่ นั่งทำอยู่คนเดียวหลังหักแล้วมั้งเนี่ยฮะ
อ๋อ
ปวดหลังไหม <laughs> ไปนวดไหมวันนี้
ไปค่ะ
<laughs> ไปค่ะโอ้โหมาแล้วจ้าไปไหนมานี่ <laughs> โอ้โหเล่นมุกด้วย <laughs> เฮ้ยมุกนี้ได้มา ข้ามไม่ถึงเลยเนี่ยจะเดินเลยเนี่ยโอ้โหเชฟสาวสวยของเราทำปูไข่มาเรียบร้อยฮะนี่แล้วก็จะบอกว่าแม่บุ๊กไปทำไข่แดงแยกไข่ขาวมาเรียบร้อยแล้วนี่
ป้าไม่อยากให้ป้าทำป้าเคยเห็นไหมที่เขาเลื่อนมาเป็นเหมือนลิฟต์อะ
อ๋อแล้วก็
<laughs> ป้าทำให้ดู
ไข่ขึ้นมางั้นเหรอ
ป้าทำให้ดูหน่อยได้ไหม
ไม่คิดได้ยังไงอ่ะ
ไม่เคยเห็นเขาทำแต่ไม่อยากให้ป้าทำไหมคะ
มันสบายสบาย
อ่ะมา
อ่ะมาทุกคนฮะเดี๋ยวเฮียจะลงไปเอาจานข้างล่างมาก่อนแป๊บหนึ่งมันมีจานอีกใบหนึ่งใช่ป่ะโอเคครับ
ใช่ค่ะ
อย่าเข้ามาดูดิ เดี๋ยวเดินขึ้นมาก่อน โหทุกคน ข้างล่างแบบ
อะไรอะ
นานๆทีแม่บุ๊กก็จะหาอะไรให้เฮียเล่นแบบนี้นะเออแสดงว่าวันนี้เขามีความสุขมีความสุขเพราะอะไรวันนี้
เมนูโปรดค่ะ
เมนูโปรดของเขาเขาชอบกินปูไข่จัดมาให้ครับเกือบ
อือหือ
สี่พัน บาทนะฮะหม้อซึ้งมาแล้วฮะทุกคนนี่ซึ้งมากไหมร้องไห้เลย ซึ้งเลย <laughs> หม้อซึ้ง นี่ฮะทุกคนเอาลงใส่หม้อซึ้งเสร็จปุ๊บนี่เขาแยกไข่แดงไว้เรียบร้อยแล้วนะเสร็จแล้วก็เทลงไปเลยครับแบบนี้ ว้าวนี่มันศิลปะในการกินชัดๆอย่างนี้คู่ควรยังครับยังไปรายการมาสเตอร์เชฟไปได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
มาไปดิไปอยากไปเชียร์
ไม่ได้ เดี๋ยวเขาด่ามาร้องไห้เลยนะคะ
มาก็พอทำได้นะ
ไม่ได้เลย
แต่เถียงสู้เขาไม่ได้แค่นั้นเอง นี่ นี่ครับทุกคนจัดแบบสวยงามเลยฮะตามสไตล์แม่บุ๊กแล้วก็ไปนึ่งเลยอันนี้วางไว้ด้านล่างเนาะ
ใช่ค่ะ
เสร็จแล้วนี่แหละของสำคัญของเราห้ามเป็นอะไรเด็ดขาดครับวางไว้เลยจ้า ปิดฝา นึ่งกี่นาทีครับวันนี้
แปดนาทีค่ะ
แปดนาทีตอนนี้เราไปทำซีฟู้ดน้ำพริกเผากันดีกว่า
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
ไปครับซีฟู้ดวันนี้เราไม่ได้ทำให้ดูนะทุกคนเพราะว่าเราเคยทำไปหลายคลิปแล้ว
ถูกต้องค่ะ
ส่วนใครที่อยากจะกินซีฟู้ดแบบบ้านเรา
อืม อือหือ
ซีฟู้ดฝีมือแม่บุ๊กสั่งได้เลยที่
ไลน์แอดตัวเฮียค่ะ
ไลน์แอดตัวเฮียนะครับมีทั้งมันกุ้งมันปูปูอ่องหมาล่ายังไงก็อุดหนุนครอบครัวเราได้นะขอบคุณมากเลยครับง่ายๆเลยซื้อเราไปปุ๊บแกะปั๊บได้กินทันทีนี่ครับเทเลยฮะ
หือ
โอ้โห น้ำลายไหลเสร็จแล้วก็นี่ครับเป็นพริกเผาแบบว่าพรีเมียมนะฮะเป็นของเบเกอรี่ใช่ไหม
ใช่วันนี้เราใช้เป็นเบเกอรี่เพราะว่ามันค่อนข้างละเอียดค่ะทุกคน
อ่ามันจะหวานหวานหอมหอมนี่ครับใส่ลงไปเลยครับ มันจะคล้ายๆยำหอยนางรม ไปเดี๋ยวนี้มันเล่นกับป๊าแบบนี้เลยเหรอ <laughs> มาแกล้งป๊าอย่างนี้เลยเหรอเสร็จแล้วปุ๊บใส่อะไรครับอันนี้
หอมเจียวค่ะ
อ่า อ่า หืมคาวมากเลยมือเนี่ย <laughs> โคตรเหม็นเลย
ฮะ
แต่ป้ารักไงเหม็นกันไหนป้าก็รักถ้าไม่มีมาพักถ้า
ตบหน้ากัน
อุ้ยม้ามันเหม็นมากเลยอะเป็นความเหม็นที่เป็นความรัก ถ้าไปยำหอยนางรมนี่โคตรอร่อยเลยเฮียทำคลิปยำหอยนางรมใช้อย่างนี้เลยซีฟู้ดกับพริกเผาแบบนี้เลย
อืม
ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยทุกคนขออนุญาตไป
จัดจานค่ะ
I knock it down like boom, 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 boom. I knock it down like boom, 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 boom. I think you're messing with the wrong girl. I bring the thunder, haven't you heard? But honestly, I just wanna dance with my girls here tonight. No man, but Sides. Crystal clear that you're head over heels, but don't come any closer.
ทุกคนดูฮะมาถึงเด็กขโมยกินก่อนเลย
เออตอนนี้กินได้ไหม
กินได้
อันใหญ่เนาะ
มันเป็นดอกไม้กินได้ลูก
ทำไมมันกินได้
บีต้องนั่งลงก่อน
ไม่มันเป็นอะไรอ่ะ
เดี๋ยวให้มาม่ามาบอกมาซื้อมาต้องถามมาม่า
นี่มันเป็นอะไรอ่ะ
เป็นดอกไม้กินได้ลูกดอกไม้กินคน
ดอกไม้กินคนลูกงงเลยนี่ดอกไม้กินคน
อ้า
กินได้นะ
เป็นดอกไม้กินได้นะ
ปากไหมอ่ะ
มันขมปากไหมก็ถามมาม่า
มันขมนิดนึงลูกหวานเป็นลมขมเป็นยานะ
นิดเดียวขมนิดเดียว เออโอ้โ
มา
ป้า
ห
ป้าป้า
ว้ายทุกคนจะบอกว่าวันเนี้ย
ไม่อะป้ากิน
ดอกไม้มันกินได้แต่ป้าไม่กินน่ะอ่าโอ้ยก่อนด้วยดอกไม้ที่เราจัดจานวันนี้แม่บุ๊กซื้อมาแบบกินได้
ใช่ค่ะ
มันเขียนไว้เลยใช่ไหมว่ากินได้
เป็นดอกไม้กินได้ค่ะ
ถ้าป้ากินแล้วป้าเป็นอะไรไปอ่ะ ทำยังไงมารับผิดชอบยังไง
จิ้มซีฟู้ด
จิ้มซีฟู้ดอ่ะให้เพื่อนๆดูหน่อยเป็นยังไงดอกไม้เป็นยังไงนี่ดอกไม้เป็นแบบนี้ทุกคน
อ่ะ
มันคือดอกไม้กินได้นะมันหอมมากเลยอ่ะแต่โคตรขม <laughs> ขมติดปากเลยอ่ะไปเลยครับไม่ไหวแล้วฮะทุกคน ขอฝาหนึ่งก่อนเลยนี่ปูไข่นึ่งไข่แดง
มา
เยิ้มแต่แม่บุ๊กเขาไม่กินเยิ้มๆ
ไปขับรถเล่นกันไหม
อืมไปไหม
ไงเฮียก็เลยแบบเอาให้สุกนิดนึงอ่ะมา ใส่ข้าวไปแบบนี้ครับ
บี
เล่นอะไรกันอีกละ
บี
เล่นอะไรกันอีกละ
อืม ทำไม
และนี่ครับซีฟู้ดพริกเผาใส่ไป
มันใหญ่อ่ะ
เออเอากันค่ะ
แบบนี้โอ้โห โคตรน่ากินน่ะ
อันนี้มันมาจากไหนอ่ะ
อื อ
ในจานค่ะคุณแม่ทำ
มาทุกคนครับเฮียก็ไม่เคยกินนะนี่ครั้งแรกเลยเนี่ย โอ้โห
บีบีเอาไข่เอาปูด้วยนะคะเอาปู
อ้าปากฮะ
เอามาอันนี้กินได้ไหม
ไหมลูก กินได้ค่ะลูกแต่ว่ามันขม
มันขมมากเลยลูกจริงๆ
ใช่
ทำไมมันขมอ่ะ มันทำมาจากไหนอ่ะ
มา
หรอ
เมนูนี้ขึ้นภัตตาคาร
ตะคารอะไรอ่ะ ตะคารอะไรอะคะ
ภัตตาคารอะ ขายได้เลยอะมันมันจากไข่แดงแล้วมันมันจากไข่ปูแล้วมันหอมปูทะเลอะทุกคน
มีประโยชน์ไงคะ
อือหือ
ไหนขอเอาปูหน่อย
อุ้ยนี่เลยเหรอคะ
อ่ะใส่บนนี้เลยคนข้าวสวยญี่ปุ่นวางบนนี้ก่อนฮะ
อุ้ยระวังน้องหล่นนะคะ ระวังน้องหล่นนะ
ไม่มีใครกินแปลกแล้วเราอีกแล้วโอ้โหทุกคนดูไข่ดิ
มาน้องตัวเปื้อนนะ
แล้ววางบนเนี้ย
ไหนคะ
เนี่ยคือมันน่ากินมากเลยอะมามะ น่ากินมากๆโรยนี่ด้วย
นี่ก่อนนะคะ
ปู
บอกแล้วว่าอร่อยจริงไม่เคยกินอะไรแบบนี้เลยอ่ะโอ้โหบีบีดูดิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โตขึ้นบีบีต้องกินนะ
มาไป
ทำไมอ่ะ
อืม
อร่อยมากอ่ะมาใส่นี่ด้วยหอมเจียว ตราดนี่นิดนึง นี่ราดนี่
ขอเพิ่มด้วยค่ะ
นี่เรามีกระหอมเจียวด้วยคน
เรามีกระหอมเจียว
ก็หอมเจียวโหมันอร่อยจนแบบพูดผิดอ่ะ บีบี
อืม
ป้าป้า
ภูมิใจในตัวหม่ามามากเลยอะหม่ามาเป็นคนที่ทำกับข้าวเก่งมากๆเลยอะ
ทำไมอ่ะป๊าไม่รักเหรอ
อ้าวป้าป้าไม่รัก ป้าป้ารักหมาม่ามากๆ
ทำไมอ่ะป๊าไม่รักบีบีอ่ะ
ป้ารักบีบีเหมือนกันแต่ป้าก็รักหมาม่าเหมือนกัน
โอ๊ยป๊า รักบีบี
ปลารักพี่บีด้วยโอเค รักพี่บีรักมามาด้วยไงแต่ไม่วิเช็ดเช็ดอีกแล้ว <laughs> ไม่บีบีโตขึ้นบีบีต้องทำเหมือนมามานะรู้ป่ะพยายามทำอาหารให้อร่อยๆเหมือนมามานะ
เออ อือฮะ
โอเคไหมดูแลป๊าป๊าเนาะป๊าป๊าจะได้แก่แบบว่าให้บีดูแลเนาะ
ป๊าป๊าหนูไม่อยากให้มือเลย
อืม
ทำไมอ่ะ ป๊าป๊าก็ต้องแก่ลูก
ป้า โคตรอร่อย
เฮีย
อร่อยกว่าทุกซีซั่นที่เราทำปูไข่มาเลยค่ะ
เฮียไม่เคยเห็นแม่บุ๊คพูดว่าโคตรเลยนะทุกคนนี่แหละ อร่อยมากทุกคนมันทั้งนัวไข่ทั้งแบบ
อืม
เนี่ยทุกคนดูไข่ดิ แล้วมีไข่แดงของไอ้นี่เลยนะไข่ไก่ใช่ไหมที่ใส่เข้าไปอ่ะ มันโคตรอร่อยอ่ะทุกคนอย่างที่แม่บุ๊คพูดเลยอ่ะ ต้องกินแบบว่าไปเรื่อยๆไม่รีบมากนะฮะน้องบีบีก็กินด้วยน้องบีก็กินได้ใช่ไหม
นี่ค่ะที่สำคัญเราต้องใส่มันปูมันกุ้งบ้านเราด้วยค่ะ
นี่ทุกคนราดไป เอามาราดให้หน่อยค่ะ เป็นมันกุ้งกับมันปูของบ้านเรานะทุกคนสั่งซื้อได้ที่ไลน์แอดตัวเฮียนะครับอันนี้นะฮะแล้วก็ปูอ่องด้วยปูอ่องอยู่ไหนคะปูอ่องอยู่นี่อ่าบีบีกินอยู่นะฮะวางตรงนี้เลย
อืมนี่ค่ะบีกินค่ะ
อ่ะ
บะ
จ๋าลูก
อา เอาน้ำจิ้มมาใส่ในผัก แล้วเอาข้าวเหนียวไปใส่ในผัก
ในภาค <laughs> ใช่ไหมเราจะอร่อยใช่ไหม
ใช่ลองกิน
นี่คือการ create นะฮะมันอยู่ในดี
เชื่อบีบี
เอ็นเอ
อืม
สิป๊าป๊าลองกินเชื่อบีบี
มาเอาโอเคเดี๋ยวมาเชื่อบีบีโอเคทุกคนนี่ครับหยอดมันกุ้งของบ้านลงไปนิดนึง
ว้า
ได้มาเชื่อบีบีอยู่แล้ว
เอา
นี่มันกุ้ง
เอาช้อนอัน
มันโคตรฟินเลยมื้อเนี้ย
ป๊าป๊าอ่ะหนูจะเอาช้อนอันนี้ไปราดใส่ผักแล้ว
อันนี้เหรอ
แล้วไม่ไม่ใช่ใช่แล้วแล้วเอา
ใช่ป่ะแล้วใส่นี่ใช่ไหม
แล้วไม่ใช่เอาใส่
เอาใส่ไหนใส่ไหน
ใส่ใส่ผัก
กำกับอ๋อใส่ผักอย่างนี้เหรอ อย่างนี้ป่ะ
ใช่ ใช่
อ่ะแล้วทำไงอีก
แล้วก็เอาข้าวเหนียว
เอาข้าวไม่ใช่ข้าวเหนียวลูกข้าวใส่เข้าไปในนี้ใช่ไหม ใช่ไหมแล้วทำไงอีกคะ
กิน
แล้วกินเลยเหรอกินได้ไหม เชื่อลูกแล้วจะเจริญทุกคน
อร่อยไหม
<laughs> อร่อยมากนี่
เขาเรียกว่าเดี๋ยวนี้บีบีจินตนาการสูงมากทุกคน
เออมันเขาเหมือน
เปิดร้านขายของทุกวันค่ะ
จริงๆในบ้านเนอะเมื่อเช้าก็ขายของเห็นไหม ขายยาวเลยมีตะกร้าด้วยมันไม่เห็น
เขามีตะกร้าไว้ให้ใส่ด้วยนะบอกว่าหยิบตะกร้าตรงนู้นเลยนะคะแล้วมาใส่ของตรงนี้เลยนะคะเท่านี้นะคะแล้วมีคิดเงินด้วย
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะทุกคนเพราะว่าเฮียพาลูกไปร้านยี่สิบบาทบ่อยค่ะ
เพราะอะไรคะ ไปจนจำได้แล้ว
ป้าต้องใส่หอมเจียวด้วยนะคะ
มันเป็นเมนูโคตรอร่อยเลยอะทุกคนแล้วยิ่งใส่มันกุ้งมันปูบ้านเราไปโคตรอร่อยอะนี่ทำให้ดู
ไม่แบบป้าต้องใส่อันนี้ด้วยค่ะ
นี่มาทำให้หน่อยค่ะ ฟินๆเลยนะแบบนี้แล้วก็ตอนนี้มือพันกันละใส่มันกุ้งบ้านเราลงไปแบบนี้ นี่ ไม่พอนะทุกคน
อืม
แงะไข่วางไว้บนนี้เลยโอ้โห ฟิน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  แล้วก็ราดซีฟู้ดพริกเผาลงไปแบบนี้ไม่พอครับหอมเจียว นี่ อาปากทุกคนคำนี้เฮียป้อนให้อ้า
อืมเยี่ยมเลยเหรอคะ
เยี่ยมไหม สั่งซื้อมันกุ้งมันปูปูอ่องบ้านเราได้ที่ไหนคะโอ้ต้องปิดปากดูดิ มีมารยาทมากปะชอบตอนที่เขาชอบถอดรองเท้าอะไปไหนถอดรองเท้าต้องหยิบเป็นคู่เลยนะแล้ววางเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยอะ
แล้วป๊าป๊าคะ
ก็ตอนนี้ต้องตามลูกแล้วสั่งซื้อมันกุ้งมันปูปูอ่องของบ้านเราได้ที่ไหนคะ
นี่แหละตัวเฮียป๊าป๊าค่ะ
อ้าว อือ โอ้ยนี่ฮะทุกคนที่แม่บุ๊กกินอยู่ข้างล่างเนี่ยเห็นก้มๆเงยๆอยู่เนี่ย นี่ดูดิตักออกมาเป็นก้อนแบบนี้เลยอะไปครับ อืมก็ไม่ป้อนเราจริงๆด้วย
อืม
อร่อยไหมมันฟินแบบสุดๆเลยอะนี่ ใส่ลงไป โหโคตรฟินเลยอะเนี่ย
อ่ะหนูขอมามา
ราดแบบนี้เลยไปครับ
อะไรนะคะ อะไรนะคะ
อันนี้บีบีถ่ายให้นะไปครับ อืมสุดยอดโอเค กินไม่ถูกว่ะ อ่ะมา นี่ฮะ จุ่มไปเลยครับ เต็มสิบให้เท่าไหร่มามะ
ยี่สิบห้าค่ะ
หุยจริงเหรอ
อร่อยมาก
บีบีลองกินปูไข่ไหมลูกลองกินดูไหม
ใช่ค่ะเขาทานอยู่ค่ะ
อือ ปูไข่นี่มันถูกใจจริง
ป๊าป๊าใครกินเนี่ย
เฮ้ยหมาสี่กระดองแล้วว่ะเฮียกินไปกระดองเดียวเองอะแม่บุ๊กกินไปสี่กระดองอะ
ยุงกัดแล้วค่ะ
แล้วบีบีจะไปไหนคะ
หนูจะเข้าบ้านค่ะ
ไปหาคุณหมอไหมคะ
อ๋อแหวกคุณหมอไหม
ไม่ค่ะ
โอเคหอมแก้มป๊าป๊าหมาม้าก่อน
เข้าบ้านไปทายาค่ะ
โอ
โอ้
เอาหอมแก้มทีนึง
้
เช็ด <laughs> อ่ะเดี๋ยวดูหอมแม่เขานะอ่ะหอมแม่ เฮียบางทีอ่ะ เฮียก็เสียใจ
บีบีมามาเลยนี่ไงยุง
ตบเลยบีบีตบเร็ว ตบ
โอ๊ยป้าป้าขอโทษนะบีบีแป๊บนึงลูกบีแป๊บนึงนะ ไปฝั่งนู้นแล้วค่ะ
อยู่เปล่า
ลงไปฝั่งนู้นแล้วแป๊บนึง
ตกใจหมดง้างมือมาที่จะตบหัวหลับเลยเนี่ยโอเคเดี๋ยวน้องบีบีขอเข้าบ้านพักผ่อนก่อนนะโอเคไหม บายสองชุบ
บาย
อ่าตอนนี้ตอนนี้มาทุกคนระหว่างบีบีเข้าบ้านไป
วันวันนี้ผมกินมังไงผมกับบิวกินมังแม่ก็เลยผัดให้แต่อันเนี้ย
อ๋ออันนี้คือผักเหรอ
อันเนี้ยไม่ใช่อันเนี้ยคือผัดงอแงแต่ว่าเส้นทอด
ไหน
ทอดแล้วเอาไปผัดอ้าว
อย่าบอกนะตอนเช้าเฮียที่เฮียกินแล้วอะโคตรอร่อยเลยทุกคนแม่ผัดมาเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าผัดงองแงแบบว่า
เฮียเฮีย เส้นทอดแม่เขาเอามาประยุกต์ต่ออีกทีหนึ่ง
เส้นทอด อ่ะเดี๋ยวลองดูขอคำนึงนะท่านนี้นะ
เอาเลย
เฮียขอนิดนึง พุ่งตรงอ่ะ
อะไรอ่ะ
ผัดงองแง
อุ้ยเหมือนเมื่อเช้าเหรอ
อืม
ขอแม่ก่อน
โอ้โห
ถ้าใครได้กินรสชาตินี้นะเฮียบอกเลยว่าคุณจะไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนนะจะไม่ได้จะไม่ได้เคยได้ลิ้มรสรสชาติแบบนี้ที่ไหนมาก่อน
ว่า ใช่ ใช่
อันนี้เรื่องจริง
คือมันเป็นแบบไข่แบบชุ่มๆฉ่ำๆอ่ะแครอทแบบกรึบๆอ่ะ
ไม่พูดไม่ตรงอ่ะ
อันนี้ขอกินหน่อย
แล้วเส้นทอดแบบอ่ะพี่ปุ๊กถ้าไม่ไอ้นี่ช้อนใช้ไปแล้วนะครับ
คือแม่เขาผัดมั่วๆเฮ้ย
อันนี้ได้ไหม
<laughs> ได้ยินด้วย
พูดอะไรนะ
แม่เขาผัดมั่วๆมันอร่อยมากอ่ะ
อืมอันนี้อร่อยมาก อันนี้ไปกินกับบิวแล้วกันอันนี้ขอ
ใช่ไหมอ่ะ
เอาไว้นี่เลย
อ่ะเอาเลย
ไว้นี่เลยมาโอเค กินไหมครับปูไข่อ๋อวันนี้จะกินมังกินปูไข่ไม่ได้มานั่งนี่มา
กินมังครับกินมัง ใช่วันนี้กินมัง
อันนี้พี่ขอนะคะ
เฮ้ยมาไปแย่งอันนินกิน
เอาเลยครับ เอาเลยครับ
ให้อันนี้ไปกินกับบิวในบ้าน
เอาเอาเลย
มา
เฮ้ย
มาหมดแล้วแม่ บุ๊กแย่งกินหมดแล้วที่อันนินถือมา เฮ้ยแม่ผัดอร่อยจริงๆอ่ะ
แต่แม่เขาผัดยังไงนะครับเฮีย
ผัดงงไงเขาผัดอยู่เงี้ย
อร่อย
ผัดไปอย่างเงี้ยพามาให้ดูในครัวเลยทุกคนนี่ ผัดงองแงเขาโคตรอร่อยเลยแม่เดี๋ยวไปลองดูว่าเฮียจะไปแย่งบิวกิน และดูว่ามันจะให้เฮียกินไหม
เจ็บจนพอกันในใจคน
ตักไปเยอะเลย
พี่บุ๊กอันนี้ผมไหว้แหละผมยังไม่ได้กินเลยเมื่อกี้ก็โดนตกไปจานนึง
เอาไป ดูดีทุกคน
อุ้ยทุกคนมันอร่อยแบบโคตรอร่อยอร่อยมากอ่ะ
โอ้โหมันกินไม่ถูกเลยดูดิเนี่ย ตกลงนี่คลิปเราไม่เอาแล้วเนาะ
อร่อยมากเลยอ่ะ
ใช่
หูบิวมันคืออร่อยมากเลยอ่ะมันกรอบๆอืม
อืม อ้าวแล้วคลิปตัวเองอ่ะ แล้วคลิปตัวเอง
ปล่อยแล้วปล่อยจอย
ปล่อยแล้วอ่ะ
ปล่อยจอย
ถ้าเป็นเมนูเฮียทำชื่ออะไรนะ
ผัดงงแงง
งกงก
ผัดงงงก
เพราะว่าขี้งก
ดูดิเฮียไม่มีอะไรดีแต่ตาบิว
เฮียเฮียตั้งตั้งชื่อเมนู
โคตรอร่อยทุกคนดูนะว่าถ้าเฮียอยากกินแม่จะผัดให้ไหม
แม่มาขอกินอันนึงเดี๋ยวผัดให้ใหม่ได้ป่ะบิวไม่ให้อ่ะ
ไม่ได้แล้ว
โอ้
ของอร่อยมีนิดเดียว
โอเค
ไม่มานั่ง
ทุกคนได้ยินคำตอบแล้วนะถ้าเฮียจะกิน
แม่ก็บอกไม่ผัดให้แล้ว
ไม่อย่าไปแย่งมัน
ไม่เป็นอะไร
บิวมันไม่ได้กินเลยแม่ไม่ผัดให้เพราะว่าเฮียทำคลิปถ่ายคลิปไปแล้ว
ผัดให้ลูกสาว ผัดให้ลูกสาวแต่ลูกชายขอกินไม่ให้กิน
เช้าอะไร
ไม่เป็นอะไร
เลิกเป็นแม่ลูกกันไปเลย
นี่คือเหตุการณ์เร็วๆของบ้านเรานะครับ
อร่อยมากทุกคน
อร่อยมากผัดงแง
มายอมแลกเลยอ่ะยอมแลกเอาปูไข่ไปแลกกับผัดงองแงเขา
จริงป่ะ เฮ้ยแต่มันไม่เคยกินรสชาติแบบเนี้ย
ไม่จะบอกว่าความรู้สึกรสชาติมันเป็นแบบเส้นใหญ่ทอดกรอบๆทุกคนข้างนอกกรอบแล้วข้างในนุ่มแบบเหมือนกินเยลลี่อะค่ะแล้วกัดเข้าไปใช่ไหมแล้วจะเจอไส้หอมกระเทียมเจอแบบความนัวของซอสก็คือแบบเค็มๆหวานๆเงี้ยทุกคน
หอมกระเทียม เป็นรสชาติที่ไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนเฮียกินเฮียยังสะดุ้งเลยงงเลย
อร่อยมากใช่ สะดุ้งไงคะ
เฮ้ยมันร้อน
ป้าเราแข่งกันแกะไหม ว่าใครแกะได้เยอะสุดค่ะ
แกะอะไรคะ
อันเนี้ยค่ะ
โอ้โห มากินกันเลยดีกว่า นี่ ทุกคนครับมันกุ้งมันปูแค่นี้ก็อร่อยแล้วอะใส่ไปบนข้าวแบบเนี้ย แล้วเนี่ยซีฟู้ดหมดแล้วมะ
ป้าค่ะ
ใส่มาครับโอ้โหไข่เป็นก้อนทุกคนดู นี่ไม่พอฮะ ซีฟู้ดน้ำพริกเผาแล้วก็หอมเจียวล้นๆ
มาจะบอกว่าเอาจริงๆอ่ะพอเราเอาไข่ไก่มาใส่กับไข่ปูอ่ะแทบจะแยกไม่ออกเลยเนาะ
อ่า ไปครับ อือหือ อย่างที่บุ๊กบอกทุกคน พอเอาไข่ไก่ไปใส่ในไข่ปูอะ
อือหือ
รสชาติมันมันไปในทิศทางเดียวกันหมดเลยอะ
ไม่ต่างไม่มีไม่มีกลิ่นของไข่ไก่เลยนะคะ
คือกลิ่นคาวปูมันกลบหมดตอนเราไปนึ่งอะนี่ทุกคนให้ดูเลยความฟินแบบใกล้ๆเลยฮะนี่
อืม
โอ้โห ไง มันโคตรอร่อยหมดเลยฝาเนี่ยลองไปทำตามดูทุกคนเอาปูไข่นะมาใส่ไข่แดงแล้วไปนึ่งอ่ะโอ้โห
อืม
แปดถึงสิบนาที
ใช่แต่ว่าถ้าคนที่ชอบแบบว่าเยิ้มๆหน่อยแบบเจ็ดนาทีพอแล้วก็แบบยกลงเลยทุกคนจะได้แบบว่าไข่แดงแบบลาวาเลยค่ะ
เจ็ดนาทีอืม ใช่ อืมตอนแรกเฮียจะกินแบบนั้นแต่แม่บุ๊คเขาเป็นคนไม่กินไข่แดงแบบ
อืม
เยิ้มๆเฮียก็เลยเอาให้สุกไปเลย โคตรอร่อย ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กำลังใจให้ครอบครัวเราด้วยนะครับ
อืม อุ้ยน้ำจิ้มหมดเลยเหรอคะ
ทุกคนดูดิซีฟู้ดน้ำพริกเผาเกลี้ยง โอ้โห วันนี้มามากินจนหยดสุดท้ายจริงอ่ะ อันนี้เดี๋ยวเราเก็บไว้กินอีก ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้
ครอบครัวตัวบี
ขออนุญาต
ลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีครับผม บ๊ายบาย